สวัสดีครับ พบกับช่องเรื่องราวหลอนเก่าแก่ ชายหนุ่มไปนรก เรื่องนี้เป็นบทประพันธ์เรื่องแต่งนิยาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ชายหนุ่มไปนรก เรื่องมีอยู่ว่า ชายหนุ่มกำลังเร่งรีบกลับบ้าน บ้านของเขาอยู่แดนไกลมากๆ ต้องเดินทางจากภาคกลางขึ้นไปภาคเหนือ แต่ผู้เล่าไม่ขอระบุจังหวัดนะครับ ชายหนุ่มกำลังเร่งรีบ เร่งรีบออกเดินทางกลับบ้านเพื่อไปหาพ่อแม่ วันนั้นเป็นวันหยุดเทศกาล มีความตั้งใจเป็นอย่างมากที่จะรีบกลับบ้าน นายหนุ่มโทรกลับไปหาพ่อแม่ พ่อจ๋า ลูกจะกลับไปหาพ่อนะในงานปีใหม่นี้ เพราะว่าที่บ้านมีการจัดงานรื่นเริงสังสรรค์อยู่ในหมู่บ้าน ก็ตั้งใจแล้วแหละว่าจะรีบกลับไปให้ทัน เพราะนายหนุ่มจำได้ว่าที่หมู่บ้านมีการจัดงานรื่นเริงเนี่ยสนุกสนานมาก และมีสาวๆรุมเร้ารุมล้อมเยอะแยะมากมายในหมู่บ้าน ข้าพเจ้าจะกลับไปหาภรรยาสักคนจะได้หรือไม่ นายหนุ่มคิดในใจ นายหนุ่มออกเดินทางตั้งแต่เช้าตรู่ไปถึงบ้านก็ค่ำ ไปโดยไม่มีการพัก ตั้งใจตั้งมั่นแล้วจะกลับไปถึง ไปสุดภาคเหนือของประเทศไทย นายหนุ่มออกเดินทางกลับถึงบ้านในเวลาย่ำค่ำ เอ๊ะ ทำไมถึงไม่มีงานเลี้ยงล่ะ ต้องมีงานเลี้ยงสิ ทั้งหมู่บ้านเป็นบ้านร้างทั้งหมด ไม่มีผู้คนแม้แต่คนเดียว นายหนุ่มออกเดินทางและเข้าไปในบ้านตนเอง เข้าไปในบ้านก็เดินเข้าไปสำรวจภายในห้องนอน ห้องพ่อแม่ ห้องน้องชาย ห้องพี่สาว ไม่มีใครอยู่สักคน เอ๊ะ ทุกคนไปไหนนะ นายหนุ่มคิดในใจ เราไปวัดดีกว่า นายหนุ่มคิดในใจว่า ผู้คนอาจจะไปที่วัดกัน ไปรื่นเริงสังสรรค์นะครับ สวดมนต์ไหว้พระทำบุญนะครับ ทำบุญข้ามปี นายหนุ่มจึงออกเดินทาง พอไปถึงที่วัดร้างแล้ว ก็ไม่มีผู้คน เพราะนายหนุ่มเห็นทุกสิ่งทุกอย่างคือบ้านร้าง เอ้ย มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมผู้คนหายไปไหน นายหนุ่มจึงกดเบอร์โทรศัพท์โทรไปหาพ่อ พ่อก็รับ ลูกอยู่ไหนแล้วล่ะ พ่อ ตอนนี้ผมอยู่ในหมู่บ้านไงพ่อ หมู่บ้านไหน ข้าไม่เห็นเองสักคนเลย ไม่มี ข้าไม่เห็นเอง ข้ายืนอยู่หน้าบ้านเนี่ย นายหนุ่มเริ่มตกใจ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเราเนี่ย บ้านหลังนี้เป็นบ้านของพ่อเรา แล้วพ่อก็โทรศัพท์รับอยู่ นายหนุ่มโทรศัพท์ไปหาแม่ แม่ก็รับ ลูกอยู่ไหนอะลูก ตอนนี้ผมอยู่หน้าบ้านนะแม่ จะเป็นได้ยังไงลูก ก็แม่อยู่หน้าบ้านนั่นแหละ แม่ไม่เห็นลูกเลย ลูกไปไหนล่ะ จริงๆแล้วนายหนุ่มกลับมาบ้านจริงครับ แต่กลับมาด้วยวิญญาณ เพราะว่าร่างของนายหนุ่มกลับมาไม่ถึงบ้าน นายหนุ่มก็ยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่ไม่นาน ข่าวก็มาถึงพ่อเขา มีเจ้าหน้าที่โทรไปหาพ่อของนายหนุ่มกับแม่นายหนุ่ม ลูกท่านได้เสียชีวิตไปแล้ว ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน พ่อจึงตกใจ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ นายหนุ่มตะกี้นี้ยังเพิ่งโทรหาข้าพเจ้าเลย แม่ก็บอกจริง เพิ่งโทรหาข้า จะเป็นไปได้ไง เจ้าหน้าที่ดูคนผิดแล้ว พ่อนายหนุ่มไม่เชื่อ จึงโทรศัพท์กลับไปหานายหนุ่ม โทรศัพท์ไป นายหนุ่มก็รับโทรศัพท์ พ่อ ผมอยู่หน้าบ้าน พ่อได้ยินดังนั้น ลูกอยู่หน้าบ้านได้ยังไง เจ้าหน้าที่บอกว่าลูกได้เสียชีวิตไปแล้ว จะมาอยู่หน้าบ้านได้อย่างไร ผมอยู่หน้าบ้านเนี่ย หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านร้างหมดเลย ไปที่วัดก็เป็นวัดร้าง ผมไม่เห็นเจอใครสักคนเลย สักพักก็มีผู้ชายผู้หนึ่ง เป็นผู้เฒ่าเดินออกมา ไอ้หนูเว้ย ไอ้หนูเว้ย เอ็งมาที่นี่ทำไม ก็นี่บ้านผมอะครับ ผมจะมาหาพ่อแม่ ที่นี่ เป็นที่ที่บุคคลอื่นไม่สามารถเข้ามาได้ แม้กระทั่งภูตผีวิญญาณร้าย ก็ไม่เข้ามาได้ เอ็งเข้ามาได้ยังไง ข้าเป็นผู้คุมของหมู่บ้านแห่งนี้ คือจริงๆแล้วนายหนุ่มออกเดินทาง แต่ได้เสียชีวิตไปแล้ว เดินทางต่อเข้าไปในหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านลับแล แต่สถานที่ทับซับซ้อนกับหมู่บ้านของเขานั่นเอง เพราะว่าวิญญาณของเขาไม่สามารถที่จะไปทางด้านโลกมนุษย์ได้แล้ว เขาไปอีกหนึ่งภพภูมิ นายหนุ่มจึงคุยกับท่านแก่คนนี้ นะครับท่านผู้เฒ่าผู้นี้ ท่านผู้เฒ่า แล้วข้าพเจ้าจะทำอย่างไรล่ะ ข้าพเจ้าได้เสียชีวิตไปแล้วนายหนุ่มเริ่มตั้งหลักได้ เริ่มคิดได้ว่า ข้าพเจ้าต้องเสียชีวิตแล้วแน่เลยเพราะว่านายหนุ่มเริ่มหยิกแขนตัวเอง จิกหน้าตัวเอง ก็ไม่เจ็บไม่มีความรู้สึกใดๆทั้งสิ้น แล้วรู้สึกว่าตัวเองล่องลอยตัวเบา ไม่มีอาการเจ็บป่วย แต่ไม่รู้ตัวตนเลยว่าตัวเองได้เสียชีวิตไปแล้ว ได้รู้อย่างเดียวว่ากำลังขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเร่งรีบ กลับบ้านมาหาพ่อ ท่านผู้เฒ่า ตะกี้นี้ข้าพเจ้ายังคุยกับพ่อแม่ข้าพเจ้าอยู่เลย ก็แน่แล้วสิ ที่นี่เป็นสถานที่ที่สื่อถึงโลกมนุษย์ได้ ไม่ว่าวัตถุของโลกมนุษย์ก็นำเข้ามาได้ แต่ยังไงก็แล้วแต่เอ็งจะอยู่ที่นี่ไม่ได้ เอ็งจะต้องไปตามกฎแห่งกรรมของเอ็ง เอ็งต้องออกเดินทาง ไปที่ไหนล่ะท่าน เอ็งเดินตามข้ามาแล้วกัน ย่ำค่ำรออีกสักพัก นายหนุ่มนั่งรอ นั่งครุ่นคิดเสียใจร้องไห้ ข้าอยากกลับบ้านไปหาพ่อแม่ อยากจะไปกราบพ่อแม่เพราะว่าในใจของนายหนุ่มเนี่ย ตั้งใจเป็นอย่างมาก ปีใหม่นี้จะกลับไปกราบพ่อแม่ คิดถึงพ่อสุดหัวใจ คิดถึงแม่สุดหัวใจ อ่ะถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวข้าจะพาเอ็งไป ไปไหนฮะลุง ไปสถานที่แห่งการตัดสิน การตัดสินแห่งโลกแห่งวิญญาณ แต่ข้าก็งงว่าเอ็งเข้ามาในสถานที่แห่งนี้ได้อย่างไร เพราะว่าสถานที่แห่งนี้ ไม่มีผู้ใดที่จะเข้ามาได้เป็นสถานที่ หวงห้าม เป็นอีกหนึ่งมิติเรียกว่าเมืองลับแลก็ได้ อ่ะตามข้ามา นายหนุ่มจึงเดินตามทอผู้เฒ่าไป ท่านทอผู้เฒ่าเดินนำทางไปอย่างรวดเร็ว นายหนุ่มแทบเดินตามไม่ทัน วิญญาณของนายหนุ่มล่องลอย บังคับร่างกาย ให้ไปตามทิศทางของตัวเองไม่ได้ ท่านทอผู้เฒ่าจึงสอนว่า ให้เอ็งคิด อย่าจิตใจวอกแวก คิดว่าไปข้างหน้า เอ็งก็จะได้ไปข้างหน้า คิดว่าไปบนฟ้า เอ็งก็จะได้ไปบนฟ้า นี่แหละคือโลกแห่งวิญญาณ กายสังขารเอ็งไม่มีแล้ว มีแต่วิญญาณของเอ็ง เอ็งจงมุ่งตรงไปข้างหน้ากับข้า เดินไปไม่นานก็ถึง เป็นทางสามแยก ชายหนุ่มบอกว่าไปทางไหนอะลุงทอผู้เฒ่า ทอผู้เฒ่ากล่าวว่า ให้เอ็งตรงไป ถ้าเอ็งตรงเลี้ยวซ้าย เอ็งจะได้ไปนรก ถ้าเอ็งไปเลี้ยวขวา เอ็งจะไปสวรรค์ แต่ถ้าเอ็งตรงไป ตรงไปทางไหนอะลุง เอ็งเห็นข้างหน้าหรือไม่ ตรงกลาง มีลักษณะเหมือนวัด มีจั่วครอบอยู่ นั่นแหละคือที่ตัดสิน ให้เอ็งเดินตรงไป แล้วลุงไปเป็นเพื่อนผมได้ไหมอ่ะ ข้าไปไม่ได้ มันเป็นเขตหวงห้าม ให้เอ็งค่อยๆเดินไป เดินไปข้างหน้า นายหนุ่มตัดสินใจ เดินไปข้างหน้า แต่ในใจก็เกิดความเศร้าหมอง ความกังวลกระวาย เหตุการณ์ตึงเครียดเกิดขึ้น ยิ่งเดินยิ่งเศร้า ยิ่งเดินยิ่งเครียด เดินไปร้องไห้ตลอดทาง ฮึมฮึมฮึมร้องไห้ไปตลอดทาง ความกังวลกระวาย คิดถึงพ่อแม่เป็นอย่างมาก นายหนุ่มออกเดินทางไปสักระยะ ทำไมมันไกลเหลือเกินเนี่ย ข้าพเจ้าพยายามวิ่งให้เร็ว แต่มันวิ่งไม่ได้ ขามันก้าวไม่ออก จิตใจมันเศร้าหมอง เพราะว่าลุงบอกว่าเราตายไปแล้ว ข้างหน้า มีแสงสว่างอยู่ เราเดินเข้าไปได้แล้วแหละ ครับ จริงๆแล้วนายหนุ่มเพียงแค่เดินก้าวเดียวก็ถึงแล้ว แต่นายหนุ่มบังคับจิตไม่เป็น ร่างกายเศร้าหมอง ค่อยๆย่อง ค่อยๆย่องเข้าไป นายหนุ่มเดินทางเข้าไปในศาลา เห็นยักษ์ขนาดใหญ่ จ้องหน้าเขม็ง เอ็งเข้ามาได้อย่างไร สถานที่แห่งนี้ ไม่ใช่สถานที่ที่เอ็งจะมา นายหนุ่มชักงงๆ ท่านยักษ์ สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ตัดสินไม่ใช่หรือ ท่านทอผู้เฒ่ากล่าวมา อ๋อ เอ็งมากับผู้ อย่างรู้ทอผู้เฒ่าเหรอ ท่านเป็นผู้อย่างรู้เหรอ ท่านทอผู้เฒ่า ไม่ได้เดินทางมากับเจ้าเหรอ ไม่ได้มา แต่ท่านทอผู้เฒ่าได้รออยู่ข้างนอก แล้วเอ็งได้เจอท่านทอผู้เฒ่าได้อย่างไรล่ะ เพราะว่าผู้ที่มีบุญเท่านั้น ที่จะได้เจอท่านทอผู้เฒ่า นายหนุ่มเริ่มหัวใจพองโต คิดว่าตัวเองเป็นผู้มีบุญ จริงด้วยสิ เราเข้ามาในเมืองลับแลได้อย่างไร ท่านทอผู้เฒ่ากล่าวไว้ดังเช่นนั้น จึงเล่าให้ท่านยักษ์ฟัง ท่านยักษ์ตอบว่า อ๋อ เจ้าพอมีบุญสัมพันธ์ บุญกุศลอันยิ่งใหญ่ในอดีตชาติ เอ็งคงเคยสร้างเอาไว้ ข้าขอเปิดตำราดู เพราะว่าสถานที่แห่งนี้มิใช่ภูตผีปีศาจวิญญาณธรรมดาที่จะเข้ามา การตัดสินใจจะอยู่อีกสถานที่แห่งหนึ่ง แต่สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ แห่งจุดเชื่อมเท่านั้นเอง เอาละ ในเมื่อเอ็งเป็นผู้มีบุญมาก่อน ข้าจะให้เอ็งสมดังปรารถนา เอ็งต้องการสิ่งใดล่ะ นายหนุ่มบอกว่า ข้าพเจ้าขอกลับไปได้หรือไม่ เดี๋ยวข้าดูเปิดตำราดูก่อน ดูซิว่า อายุขัยของเอ็งเป็นอย่างไร เปิดดูแล้ว อายุขัยของเอ็งหมดไปแล้ว เอ็งไม่สามารถกลับไปได้ ท่านยักษ์ว่าข้าพเจ้ามีบุญกุศลวาสนาไม่ใช่เหรอ ถ้ามีบุญมาก ก็ขอให้ข้าพเจ้ากลับไปสร้างบุญสร้างกุศลสิ ให้สมบูรณ์ครบถ้วนบริบูรณ์ ได้หรือไม่ ถ้าเอ็งต้องการดังเช่นนั้น ข้าจะสงเคราะห์ให้เอ็ง ได้ งั้นเอ็งจงกลับไป สถานที่เอ็งมา ถ้าเอ็งอยากกลับมาก และเอ็งจงจำเอาไว้ เอ็งต้องกลับไปสร้างบุญสร้างกุศล ท่านยักษ์ ข้าพเจ้าไหนๆมาแล้ว ข้าพเจ้าขอไปท่องนรก ข้าพเจ้าอยากเห็นนรก ได้ ข้าจะพาเอ็งไป ท่านยักษ์ จับมือของท่านหนุ่ม และหายตัวแวบไปโผล่ที่นรก